คะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
ออกมาบอกว่ารัฐบาลล้มเหลวเกี่ยวกับการจัดการเรื่องน้ำท่วมเนี่ยค่ะ
อืม โอ้โห
อืมชัดเจนเลยครับ
ค่ะชัดเจนเลยค่ะที่หนูโฟนอินไปในรายการของท่าน
ครับ
เหรอ
บรรณวิทย์เมื่อพฤหัสที่แล้วหนูพูดก่อนเลยใช่ไหมคะอาจารย์ได้เลิก
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ทางกรุงเทพกทมนี่ ถ้าท่วมก็คือเป็นการเมืองระหว่างสองพรรค
ครับ
ใช่ไหมคะวันนี้
อืม
ประธานสภาอุตสาหกรรมครับ
ท่านใช้
อ่า
ค่ะและวันนี้ถ้าท่วมกทมก็คือเป็นการเมืองระหว่างสองพรรค
ครับ
อืม
แล้วก็นักการเมืองที่ท่านชัยวัฒน์พูดนั่นแหละค่ะถูกแล้วค่ะ
อื
แล้ว
ม
สัญญาณรับไม่ได้ตั้งแต่ สามทุ่มสิบนาทีที่ท่านชัยวัฒน์เริ่มเล่าว่า ศาลอุทธรณ์จะอ่านคำตัดสินวันที่หกหนูก็เลยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านน่ะนะคะ
อ๋อคดีแพ่งฮะ
อืม
ค่ะเสร็จแล้วก็มีอ่านประเด็นเลยถ้าท่านไม่เล่าให้หนูฟังหนูก็จะดูรีรันเทปตอนเที่ยงคืนอีกค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> นอนดึก ครับนอนดึก
อ่า
คือสัญญาณที่เพชรบูรณ์ก็บอกว่ารับไม่ได้เพิ่งรับได้ตอนสามทุ่มกว่าๆน่าจะเป็นไปได้ครับเป็นเรื่องสัญญาณ
สงสัยเกิดพายุฝนหรือไง อ่า แม้กำลังกำลังถึงจุดนะตอนนั้น
<laughs> ครับ ครับอ๋อฝนตกหนักที่เพชรบูรณ์ครับอืม ครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
คุณโยมไม่เลยคุณโยมว่าชัยวัฒน์
ครับหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรครับ
มันสงสัยเป็นที่อากาศนะมันยี่สิบกว่านาทีที่ที่เขาเรียกว่าไม่มีสัญญาณนะ
อ๋อยี่สิบกว่านาทีหลวงพ่อ
อ๋อเหรออ๋อยี่สิบนาที
เออไม่มี
ยืนยันครับ
ทั่วประเทศโอ้
สัญญาณมันหายไปแต่ว่าลมมันพัดดาวเทียม
ครับ อ๋อ
โอ้
ครับ
เออเขาเรียกคลื่นอากาศฝนมันจะตกอะไรครับพายุมันจะมา
อืม
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องเป็นขอเจริญพรไปยังสาธุชนทั้งหลายที่ชวนกันออกมาขับไล่รัฐบาลถ้าจะให้ดีก็ส่งไปรษณีย์ไปยังช่อง สิบสามสยามไทยก็ดี เอ เอส ที วี ก็ดี
เหรอ
เราจะได้จำนวนคนนะอย่างนี้นะแต่เรา
<laughs> ครับ
อ๋อเหรอ
จะบอกว่าจะออกจะออกไอ้คำว่าจะทุกคนแม้อาตมานี่ก็แสดงฤทธิ์ไล่จะแปลงเหมือนสมัยพุทธกาลที่มีพระภิกษุรูปหนึ่งที่แปลงร่างเป็นเป็นร้อยร่างพันร่างแต่มันก็ทำไม่ได้
ครับ
อืม
แต่อย่างนั้นถ้าจะให้ดีส่งไปรษณียบัตรไปยังช่องดาวเทียมทั้งหมดเมื่อรวมกันแล้วได้สักหนึ่งล้านแล้วมันจะเข้าท่า
โอ้
นะ จะได้เกิดผลิตเสร็จลงแล้วหนึ่งมันเป็นอย่างนี้
<laughs>
ประเทศไทยเมืองไทยกับเราไม่เข้าใจเรื่องหน้าที่การงานการเมืองเรื่องของคนทุกคนซึ่งปล่อยปละละเลยกรรมการนานสมัย
เออ
ครับ
อืม
เรื่องพุทธศาสนาสอนอะไรหน้าที่ทำอย่างไรทีนี้เราปล่อยไม่เอาง่ายๆอาตมาก็อยากจะว่าก็ว่าได้มาที่หลังดังกว่ารู้ไหมอะไรอ่ะ
อืม
อะไรครับ
ยาเสพติดก็โรคเอดส์ไง
โอ้ครับ
เห็นไหม
ครับ
รณรงค์ไปวันหยุดโลกไปวันโรคเอดส์วันแล้วก็แล้ววันยาเสพติดโลกเห็นไหมที่มาที่หลังกลับดังกว่าอย่างนี้เป็นต้นอันที่แท้จริงโลกที่เลวร้ายถือว่ากลับบ้านไปใช่ไหม
อืม
ครับ
หายวาโตก็โลกก็วันโลกเห็นไหม
อืม
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นว่าถ้าเราจะเอากันจริงๆจังๆเนี่ยเราก็ต้องพร้อมสละวันเวลานาทีเพื่อให้มันเป็นผลประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองต่อบุตรต่อหลานอนาคตต่อไปแต่เราจะมานอนกินไม่เป็นเรื่องของใครเรื่องของมันเรื่องใครเรื่องมันก็เรียบร้อยก็เพราะไอ้เรื่องของมันไม่ใช่ยาเสพติดที่เต็มบ้านทุกวันนี้
เออก็จู
ครับ
เห็นไหมเนี่ยเพราะเรื่องของมันนะถึงฉันทุกที
ดีนะ
ในหลักที่แท้จริงเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องของคนทุกคน ต้องช่วยกันต้องทำความจริงให้ปรากฏมาปรากฏแล้วเพราะเป็นอย่างนี้เหมือนเอาอย่างเงี้ยอ่าเขาเรียกว่าจัดสิบขบวนน่ะให้เดินหน้าทุกขบวนเลยมันมีขบวนหนึ่งจะต้องไปจะต้องถูกยิงทั้งหมดเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ก็จะต้องมีขบวนหนึ่งฉันใดไอ้เรื่องที่ไอ้แดงมันไม่ยอมรับเนี่ยกับการในความดองเช่นเมื่อวานเนี่ยอะไรที่เขาไปประชุมกันที่อุบลราชธานีก็ดีอะไรก็ดีนี่มันก็เห็นได้ชัดว่าปากว่าตาขยิบของนายกรัฐมนตรีหรือพวกแดงทั้งหลายที่ไม่ยอมรับความจริงว่าไม่มีไอ้พวกดำว่าอย่างโน้นอย่างนี้เป็นต้นอันที่แท้จริงการปองดองนี่มันไม่ใช่กฎหมายกฎหมายนี่มันเป็นเรื่องของการจารึกบันทึกไว้ใช้กันเป็นสิบปียี่สิบปีแต่เรื่องนี้เขาเรียกว่ารับความจริงที่ปรากฏและจะไม่ทำอีกต่อไปนั่นเป็นการปองดองและถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างนี้จะแน่นอนและทำให้หนี้สินนั้นลดละลงกับการจำนำก็ดีอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้เป็นการยุทธศาสตร์ทำลายทรัพย์ให้สิ้นนะขอฝากเขาอยู่เลย
ครับ
โอ
พ่อ
ค่ะนมัส้การครับ
อ่าชัดเจน
ครับ
<laughs> โอ้
<laughs> ครับต้องเริ่มจากความจริงเลย
หลวงพี่ อ่าหลวงปู่วันนี้ตอกย้ำชัดเจนด้วยความเมตตาของหลวงพี่นะ
ครับ ครับ
อ่า
ก็ถือว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้มันเกิดความจริงในแง่ปลองดองมันต้อง คือตัวเองต้องไปตั้งสติแล้วก็ค่อยๆมองจากจิตใจของตัวเองออกไปสู่ ภายนอก
แม่ผมชอบแอฟริกาใต้เขาทำถึงขนาดว่าคุณต้องมีจิตสำนึกและแสดงออกถึงจิตสำนึกนะ
โดยเปิดเผย
อ๋อโดยเปิดเผยนะ
และผิดส่วนไหนก็ขอโทษส่วนนั้น
อ๋อ ขนาดนั้นจะเจ็ดพันยังได้แค่ไหม
ห้าร้อยสามสิบแปดคนครับ สวัสดีครับ
ก็ดี
ครับ เชิญเลยครับ
อ่า หมายถึงว่าอยากให้คุณ โยม
ครับ
อะไรได้เลิกเนี่ย
ครับ
ให้เอาไอ้ พันพลพลเอก พลเอกปรีชา
ครับ
อืม
นิมนต์ท่านพูดจนจนจบเลยครับแล้วก็ปิด
เอ่อ
ปิดเสียงทีวีครับปิดเสียงทีวีครับท่าน
ฮะ
ท่านต้องปิดเสียงทีวีก่อนนะครับเพราะเสียงมันจะช้านิดหนึ่งครับ ท่านท่านต้องปิดเสียงทีวีเลยครับแล้วก็พูดทางโทรศัพท์
อ๋อ
แล้วก็พูดต่อเนื่องจนจบเลยนะครับ
เอ่อหมายถึงว่าอยากให้พลเอกปรีชากับคุณกำธรเมื่อคืนเนี้ยออกเมื่อออกตีสามเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
ให้มาออกรายการได้ไหม
ครับ
เมื่อคืนเนี้ยตีตีสองกว่าถึงตีสามน่ะ
<laughs> ครับ
พลเอกปรีชาอะไรสุสุพรรณอะไรทรงลงท้ายสุพรรณอะไรนะ
เอี่ยมสุพรรณครับ
เออแล้วก็คุณอะไรอ่ะ
ไทยกร
เออเนี่ยสองคนเนี่ยให้มาออกรายการได้ไหม
ครับ ครับ
แล้วให้พูดแบบเมื่อคืนเนี่ยมันจะแจ้งชัดเจนดีจริงๆตีสองถึงตีสามอ่ะ
ครับ
เออมัน ไอ้พวกนี้จริงๆนะโยมนะคุณโย
<laughs> ครับ
ม เขาเรียกว่าอะไรพวกหูถูรูถูกังเนี่ยไอ้พวกเขาเรียกว่ามาร อย่างว่ามารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดเนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
เพราะว่า คุณกำธรเมื่อคืนเนี่ยหรืออะไรนะคนอะไรนะ
ไทยกรครับ
อ่านั่นนะโอ้โหพูดจะแจ้งมากยิ่งตรงตรงนั้นตรงนั้นยิ่งตรงนี้ตรงนี้แล้วก็แกติดต่อรู้จักคนรู้จักว่า
<laughs>
เออเออชายชุดดำเนี่ย
ครับ
มากเจาะเจาะละ
ครับรู้รู้ตัวตนกันครับ
แล้ว แล้วก็คุณเอ่อคุณยมพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณเนี่ยฮะ
ครับ
แม่พูดลงท้ายได้ได้สวยมากเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
สะใจจริงๆฉันดูตลอดเวลา
ครับ
ตั้งแต่นายกนี้มาเป็นนายกฉันไม่เคยดูข่าวเลยอาตมาไม่เคยดูข่าวเลย
ครับ
อืม
ดูตั้งแต่เสื้อแดงบู๊กันมาเลยเนี่ยเนี่ยมันมันมันเป็นจริงๆเยอะทำมุกดาวปฏิเราโกคงไม่ทันเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะโผล่ออกมา
ครับ
ค่อยๆบานออกมาทีละน้อยละน้อยเอาเราเจริญพร
ครับนมัสการครับท่านครับ แต่ท่านก็ได้
ไอ้นั้นมันรู้สึกออก เอฟ เอ็ม ที วีใช่ไหมโอเค
เอฟ เอ็มที วี ครับ ตีตีครับอ่าเป็นการรีรันตีสองตีสามเป็นรายการของวัน
ดี
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์ครับ ก็เป็นเรื่องที่ยืนยันเหตุการณ์ความจริง ที่คือวันนี้ถ้าถ้าได้ฟังข้อมูลเปรียบเทียบที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ได้เรียบเรียงให้เนี่ยนะครับผมมองว่า ข้อเท็จจริงจะปรากฏชัดในเรื่องของ ไม่ใช่ว่าจะไปจบกันแค่เรื่องของการฮั้วอำนาจ แต่มันต้องเริ่มแต่ละหน่วยที่เป็นจริงแล้วก็ใช้ มิติทางศาสนาใช่ไหมครับเข้ามาเป็นตัว สะท้อนตัวจิตใจตัวเองด้วย พูดความจริงต่อสังคมด้วยและสังคมก็จะรับรู้ความจริงนั้นแล้วก็จะให้อภัยหรือไม่อภัยก็จากความจริงที่แต่ละคนเป็น
ใช่ ใช่ มันจะตัดกับสังคมไทยเลยไงสังคมไทยจะไม่ให้ไอ้ตัวเหตุเนี่ยสารภาพอะไรนั้นจะกลับมาเท่ๆซึ่งมันไม่ใช่
ครับ ครับซึ่งอันนี้มันถือว่ามันผิดสัจธรรมไปเลย
ผิดผิดผิด
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับนครพนมครับ
อาอาจารย์ชัยวัฒน์คะวันก่อนที่ฉันได้ยิน นางยกเข้าสัมภาษณ์นะคะ ว่าโกหกสีขาวนะคะ
ครับ
ไว้ลายใช่ไหมคะใช่ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
อ่าไว้ลาย
ครับ
ครับ
เขาบอกว่ารับรองไม่เป็นขอการันตีว่ารับรองไม่เป็นเหมือนอาร์เจนตินาเขาบอกว่านี่ค่ะอาจารย์ เขาเขาการันตีว่าไม่เป็นแน่เหมือนประเทศอาร์เจนตินาประเทศไทยแต่ดิฉันดูแล้วว่ามันเป็นแน่นอนค่ะอาจารย์เพราะ
<laughs>
อืม
นี่ต่อรายหัวก็แสนแสนเจ็ดใช่ไหมประมาณแสนเจ็ดใช่ไหมคะอาจารย์
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้น
ฮะ
ค่ะ
เรื่อย
และขณะที่ฉันทำมาหากินทุกวันนะเงินติดบ้านยังไม่มีถึงหมื่นนะคะอาจารย์
ๆครับ
อืม
ไหนจะวิ่งขึ้นศาลไหนจะวิ่งขึ้นเรื่องบัตรเครดิตอะไรต่างๆนะคะอาจารย์ไม่เคยมีบอกตรงๆนะคะแล้วเราดูแล้วก็หาเงินก็ฝืดนะคะตอนนี้ในฐานะที่เราหากินแบบสุจริตนะคะอาจารย์
ครับ
ในขณะที่นักการเมืองรวยเอารวยเอา
อืม
ถ้ามันเป็นเหมือนประเทศอาร์เจนตินาเนี่ย สมควรฆ่านายกไหมอาจารย์ ถ้าเป็นอย่างนี้
ถึงเวลาเขาก็ไปไหนตอนไหนแล้ว
นั่นสิคะพวกเรานั้นลำบากนะ
<laughs> ครับ
ดูแล้วเขาเขาการันตีเห็นบอกเอาอยู่เอาอยู่แล้วก็ท่วมใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
การันตีได้ยังไงว่าจะไม่เหมือนเหมือนอาร์เจนตินาคุณเล่นเอางบออกมาคุณไม่ทำอะไรเหมือนจังหวัดดิฉันนะคะสสมาแจกจ่ายให้อบตที่พวกกันแทนที่ผู้รับเหมารายย่อยจะได้กินกลับไม่ได้กินนะคะอาจารย์
ครับ
เขาบอกสมัยหน้าเขาจะโหวตโนนะคะพวกผู้รับเหมานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
อืม โอ้
ครับขอบคุณครับ
คือคือไอ้การที่ศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีข้อบอกว่าไอ้เรื่องการเที่ยวกลางคืนอะไรอะไรนี่ขอให้ยกหมดนะ จริงๆมันจะกระทบความน่าเชื่อถือ
ครับ
โดยเฉพาะไอ้การดื่มน้ำเมาเนี่ยมันจะกระทบความเชื่อถือนะ แล้วเราต้องดูว่า คนที่เป็นนักเที่ยวกลางคืนแล้วดื่มน้ำเมามาแล้วจะมา เอาคำพูดมาประกันนู้นประกันนี้ประชาชนต้องเข้าถึงความจริงตรงนี้ว่า รับฟังได้หรือไม่
ครับ
ผมอยากจะจบรายการวันนี้ว่าอยากจะชวนกันไป หลวงพระบางเนี่ยนะในช่วงลอยกระทงเนี่ย
เนี่ยครับซึ่งซึ่ง
เพราะว่ามันจะไปบรรยากาศที่เมื่อจะสร้างประชาคมอาเซียนภาคประชาชนก็ควรจะต้องเตรียมตัว ไปดูลาวเขาบ้างว่าเขาบริหารจัดการหลวงพระบางเมืองหลวงเก่าเขาอย่างไร เราก็จะได้ คบคุ้นกับเส้นทางและจะได้เปรียบเทียบประเทศไทยอะไรต่ออะไรจะได้คุยกันเรื่อง ความเป็นไปของบ้านของเมืองตลอดเส้นทางรวมทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่ออะไร นอกเหนือจากนั้นก็อยากจะชวนไป สิบสองปันนาเพราะว่ามันอาเซียนมันต้องบวกจีนไอ้จีนที่บวกจริงๆคือจีนตอนใต้นี่แหละเพราะมันเชื่อมต่อด้วยระบบการขนส่งแล้วก็พาไปในเส้นทาง
ครับ
นี่แหละจะไปเห็นเส้นทางทั้งหมดเห็นภูมิประเทศเห็นอะไรแล้ว แล้วตอนกลับก็จีนเนี่ยเราจะ ขึ้นเครื่องกลับจากคุนหมิงก็จะไปเห็นสิบสองปันนาจริงๆก็เคยเป็นของไทย
ครับ
แล้วไปเห็นของไทยจริงๆเนี่ยจะความรู้สึกเหมือนผมไหมผมไปเห็นเมื่อสองปีแล้วผมก็เสียดาย แต่คิดอีกทีโอเคอยู่กับจีนก็ดีแล้วล่ะดีกว่า <laughs> อยู่กับประเทศไทยเพราะว่าได้มีแต่คนที่ป่วนบ้านป่วนเมืองนี้ก็เดือดร้อนไปด้วยนะ
ครับ
ก็คิดงั้นกบกลกันไป ฉะนั้นสิบสองปันนาก็จะต่อไปถึงคุนหมิงอะไรต่ออะไรถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามา
เพราะฉะนั้นช่วงช่วงที่จะมีกิจกรรมพี่น้องประชาชนที่ไปลาวเนี่ยคือวันที่
ลอยกระทงมัน
พฤศจิกาใช่ไหมครับ
พฤศจิกาใช่ไหม
ครับครับ
วันลอยกระทงเราจะกลับมาลอยกระทงที่หนองคายริมแม่น้ำโขงแต่เราก็นับถอยหลังมาสักสี่วันนะนะเพราะว่าเราจะไปกันประมาณสี่คืนหก
ครับ
ห้า ห้าวันหกคืน
ครับ
วันแรกจะไปลอยลอยโคมไฟที่ริมโขงที่เชียงของ
ครับ ครับ ลอยโคม
แล้วจะเข้าลาว
ครับ
เข้าลาวก็ทางเรือล่องแม่น้ำโขงจะได้ไปดูแม่น้ำโขงในช่วงที่ปลายปลายฝนต้นหนาวเป็นอย่างไรนะ
น้ำขึ้น ครับ
แล้วก็เขาบอกแม่น้ำโขงปีนี้น้ำมากเนื่องจากจีนตอนใต้ปล่อยน้ำเข้ามาเยอะนะฮะ นี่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 คือน่าจะไปดู ผมว่าไปดูแล้วจะเห็นภาพแม่น้ำโขงเห็นอะไร ชีวิตความเป็นอยู่อะไรต่ออะไร ก็น่าจะมาคิดออกในฐานะเราเป็นประชาชนว่าจะเชื่อมต่อกับประชาชนฝั่งลาวเขาอย่างไรเพราะว่าใกล้กับเราและภาษาก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นี่ก็คือ กระบวนการสร้างประชาคมอาเซียนโดยการขับเคลื่อนภาคประชาชนในความคิดผมนะ
คือไปดูชีวิตความเป็นอยู่จริงๆเศรษฐกิจจริงๆแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมจริงๆที่
ใช่ ใช่ อ่าใช่
ที่เป็นประชาคมอาเซียน
แล้วกลับมาเราจะเกิดจิตสำนึกว่าอันไหนที่เรายังมีอยู่จะรักษามันไว้ ได้หรือไม่หลังจากมันพังไปเยอะแล้วซึ่งลาวก็ยังไม่ค่อยพังเท่าไหร่ในสังคมเขาแม้แต่การแต่งกายของสุภาพสตรีลาวนักศึกษาอะไรก็ยังรักษา วัฒนธรรมเดิมไว้อยู่แม้แต่ทรงผมเขาก็บอกไว้นะ
วัฒนธรรม ครับ
ถ้าเป็นแม่สาวเนี่ยเขาจะไว้ผมยาว
ผมยาว
แล้วก็มัดผมถ้าเป็นแม่บ้านเขาจะตัดผมสั้น
ครับ
เขาก็เขาก็ภูมิใจเขาอยู่ว่าถ้าเราเราเห็นผู้หญิงผมยาวนี่แสดงว่าเป็นสาว
ครับ
ถ้าผมสั้นแหละ มีครอบครัวแล้ว
มี เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งครับอืม
อะไรทำนองนี้นะ
ครับ
มันก็ยังมีอยู่
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นกิจเอ่อ
แล้วภาษาเราเนี่ยเป็นภาษาที่ตรงไปตรงมานะ
ครับ
ไม่เล่นเล่นอะไรมากเหมือนภาษาไทยภาษาเราอย่าง อะไรล่ะกระทรวงยุติธรรมก็เรียกว่ากระทรวงไม่เข้าข้างใครอย่างเงี้ย
ครับ อ่า <laughs> เอาความถูกต้องเป็นหลัก
แต่วันนี้กระทรวงยุติธรรมไทยเนี่ยมันเอียงกระเทศเลยเลยนะ
อืม
โอ้โหอย่าบอกใครเลย
ครับ
แล้ว
แล้วเดือนธันวาคมก็จะมีภารกิจพี่น้องประชาชน
แล้ว เดือนธันวาคมจะไปกฐินหลวงที่วัดเชที่วัดใหญ่ที่สิบสองปันนาไง
อยู่ อยู่นานครับ
อ่าแล้วก็เป็นวัดที่แนวแนวแนวเถรวาทไง
ครับ
แล้วก็พี่น้องไทยที่เคยไปสองปีแล้วก็ไปทำบุญตอนนั้นยังสร้างศาลาใหญ่แต่เราขาดขาดไอ้หลักขาดขาดทรัพย์ที่จะมุงหลังคาไง
ครับ
แล้วคุณวิเชียรก็บริจาคถึงห้าแสนก็จะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะฉลองกฐินหลวงกัน
ครับ
อันนี้อันนี้จะไปถึง วัดเชบ่ายวันอาทิตย์ บ่ายไม่ใช่บ่ายที่สิบเอ็ดธันวา
ครับ
แล้วก็ถอยหลังไปอีกประมาณไปก็ประมาณ แปดเก้า ธันวานั่นแหละ
ครับ
ไปก็มันห้าวันหกคืนนะนะ
มันก็จะเป็นสาระการเมืองที่พยายามจะเติม
ไม่ใช่ไปแบบนักการเมืองเวลาไปดูงานชอบบินมาบินไปแล้วเห็นอะไร วันนี้บอกว่าจะสร้างประชาคมอาเซียน กลับบินไปยุโรปเป็นว่าเล่นเนี่ย
ครับ เพราะมีคนอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่ลอนดอน
เออ
ครับ
แล้วยุโรปเองก็มันก็มันมันก็จะไปแล้วนะกับอเมริกาเนี่ยมันก็ต้องมาดูอาเซียนดูจีนอาเซียนที่เมื่อวานผมก็พูดแล้วสิบประเทศของอาเซียนก็ห้าร้อย
ครับ
ห้า